เป็นไงลูกหลานเสร็จหรือยัง เขาเว้ามาหลายมือแล้วบอกว่าตั้งแต่วันที่17วันที่17จนถึงวันที่19มีนาเนี่ย อากาศจะร้อน ภายใน50ปีเนี่ยจะร้อนมากเลยครับว่า แต่มือเช้าหลวงพ่อออกมาจากกุฏิหลวงพ่อที่จะได้หาผ้าห่มมันหนาว มันคือสีขีดตัวเมื่อเข้าที่แล้วเนี่ยมั้งว่าฝนสีมากนะ ฝนสีมากครับว่า วันที่11วันที่11ถึงวันที่13พายุโซนร้อนจะเข้ามาทางอีสาน สมไส้กับตั้มทาห้องรับคือแต่เด้เมื่อนั้น บาดนั้นแล้วบ่มีเลยว่าบ่มีฝนบ่มี ไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีฝน ก่อนขี้เมฆก่อนขี้ฝ่าก่อนนึงก็บ่มี มันไปทางใดว่า <coughs> แต่วันนี้เขาบอกว่า อากาศจะร้อนจัด แต่ก่อนมีตั้งแต่วันที่28เมษายน27 28 <coughs> ทุกปีเนี่ยจะมีอากาศ ร้อนสูงสุด ของในเมืองไทยเฮ้า เป็นอย่างหลวงพ่อยังจำได้เพราะมันเป็นวันช่วงวันเกิดของหลวงพ่อเด้ เมษาแต่ที่ในทุกปีฝนตกเกือบทุกปีหลวงพ่อ ในช่วงนั้น ก็เลยบอกความร้อนมันก็เลย บกขึ้น แต่ข้าวเนี่ยเขาบอกว่า ความร้อนจะขึ้น วันที่17ถึงวันที่19จะร้อนสุดภายในที่50ปีที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> เพราะนั้นลูกหลานฟังมึงนะ แต่เมื่อเช้านี่หนาวเด้บ้านเนี่ยแปลกขึ้นกันนะ <coughs> ออกมาหลวงพ่อจะหาผ้าห่มเลย แต่เมื่อวานมันก่อนไม่หนาวนะ ออกมาก็สบายๆอยู่แต่หนาวอยู่แต่มันก็สบายเย็นสบายๆ แต่เมื่อเช้านะมัน ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบกับ อุณหภูมิแล้วประมาณสัก20หรือ21นะอยู่ยากนะลักษณะแต่ว่าอยู่ยาก ต้องหาผ้าห่ม วันนี้เป็นวันที่17มีนาคมพุทธศักราช2559 ลูกหลาน ที่มาพักวัดของหลวงพ่อ เป็นยังไงวะนะหลวงพ่อก็ลงไปตอนเย็น ก็ไปให้ครูบา แนะนำวิธีการ ทำสมาธิหลวงพ่อเป็นผู้แนะนำ <laughs> เป็นเบื้องต้น เรื่องสมาธินะ ที่จิตทำจิตใจให้สงบ ถ้าคนมีสมาธิดี คิด การงานไตรตรองเหตุและผลนิ่ง จิตใจนิ่ง จิตใจของเราไม่วิตกกังวล ไม่วิตกไม่กังวล ไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาซึมเศร้า จิตใจของเรามีเป็นสมาธิ <coughs> เรา จะทำหน้าที่ <coughs> เราจะทำหน้าที่การงานอะไร เราก็ทำได้แม่น ได้คล่องได้ถูกต้องได้ถูกจุด เพราะอะไรเพราะใจของเราเป็นสมาธิ นี่แหละจะว่าภาวนามยปัญญานะ ปัญญาเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบภาวนาคำนี้คือทำจิตใจให้สงบ จิตใจให้เป็นหนึ่ง พอจิตใจแน่วแน่จิตใจเป็นหนึ่งแล้ว ผ่านความสงบ ความผ่านความนิ่ง ผ่านการ จากนั้นนำมาพิจารณาทางด้านปัญญา ก็เป็นปัญญา ที่แท้จริง สรุปแล้วก็คือ ถ้าว่าใจของเราเนี่ยคิดทั้งวี่ทั้งวันปุงฟุ้งซ่าน ไม่รู้เรื่องอะไรต่อมีอะไรปวดหัวจะตลอด จิตใจอ่อนล้า อ่อนล้าอ่อนเพลีย จิตใจอ่อนเพลียคือเราทำงานทั้งวันคิดทั้งวันเดินทั้งวัน มีเครื่องปรุงฟุ้งซ่านทั้งวัน แล้วจะให้คนนั้นคิดเรื่องการเรื่องงานมันคิดไม่ได้นะ ถ้าว่าผู้ใด คิดก็จริงอยู่แต่ว่า ถึงข่าวหลับมันหลับ ทานอาหารให้อิ่ม พอทานอาหารอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนให้หลับ พอหลับตื่นขึ้นมา มีกำลัง พร้อมที่จะทำการทำงาน สู้การสู้งานได้ เราจะทำงานประเภทไหน เราก็ทำงานได้ พอทำงานเสร็จเรียบร้อยพอทำงานไปมันเหนื่อย เอามาทานอาหาร พอทานอาหาร เสร็จแล้วเราก็พักผ่อน เอากำลังนอนหลับ ขณะที่นอนไม่ใช่นอนไม่หลับไม่ได้นะต้องนอนหลับ พอนอนหลับตื่นขึ้นมาอีก ทำการทำงานอีก นี่แหละ สมถะและวิปัสสนาถ้าเปรียบเทียบกับลักษณะอย่างนั้นล่ะ สมถะคือทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่ง แล้วก็วิปัสสนา ก็คือการกรองไตรตรองหาเหตุและผล ในเรื่องนั้นๆ คือเราจะค้นคว้าศึกษาเรื่องอะไร ถ้าเราศึกษาเรื่อง ภายในใจของเราเรื่องกิเลส ราคะมันเกิดมายังไงโทสะโมหะ ค้นคว้าในจุดนี้ เราก็ค้นคว้าได้แต่จะค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ เมื่อจิตใจผ่านความสงบเป็นหนึ่งแล้วค้นคว้าคิดเรื่องวิทยาศาสตร์ อันไหนเป็นอันไหนอันไหนเป็นอันไหน จิตใจมันก็จะเน่ง เขาต้องมีสมาธิซะก่อน เขาจึงจะมี มันถึงจะเกิดผลเนี่ย เรื่องสมาธิเนี่ยเป็นเบื้องต้น เพราะนั้นพวกจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นนักศึกษาจะเป็นใครก็ตาม มันต้องผ่านความสงบซะก่อน ในระดับหนึ่ง หลวงพ่อยังเคย แนะนำบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยเคยได้ผล สมมติว่า เรื่องราวมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับเราหรือมันเกิดขึ้นกับในกลุ่มของเรา หรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะด้วยเหตุอันใด เราก็มันไม่รู้ทางไปทางมา ไม่รู้ต้นปลายสาเหตุเหมือนกันนะ แต่นี้พอเรา นั่ง ขัดสมาธิเรียกว่าเดินจงกรม เดินจงกรมทำใจให้เน่งเน่ง ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดว่าเราถูกไม่ต้องคิดว่าเราผิด ไม่ต้องคิดว่าเรื่อง ท่านนั้น เป็นเรื่องดีเรื่องร้ายเราไม่ต้องคิด เราจะคิดแต่ว่าเอ๊ะมันสาเหตุเป็นมาเพราะอะไร เราได้รับจุดนั้น ครั้งแรกเรารู้เรื่องจุดนี้ครั้งแรกจุดนั้น ในเมื่อรู้จุดนั้นแล้ว มันเรื่องมันเป็นอย่างนั้นมันสาเหตุมันมาจากอะไรมันเกี่ยวข้องกับอะไร เราค้นหาเหตุ ถ้าเราอยากจะรู้นะ พอเราค้นหาเหตุเราจะรู้ได้ทันทีนะ เรื่องนี้มันมาจากเหตุอันนี้เองมันจึงเป็นผลอย่างนี้ นี่แหละอันนี้เพียง เราเพียงใช้สมาธิในการเป็นอยู่ของเรา เราก็พร้อมที่จะค้นเรื่องนั้นได้ เพราะจิตใจของเราเน่ง จิตใจของเราไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องว่าเราผิดไม่ต้องว่าเราถูก เราไม่ต้องนะเราทำใจให้เป็นกลางๆในขณะที่เราคิดนะ เราค้นหานะเราทำใจให้เป็นกลางๆ พอทำใจให้เป็นกลางๆแล้วเราจึง นึกย้อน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 ดู แบบละเอียดถี่ถ้วน เราจะเห็นเหตุและผลในเรื่องนั้นๆนั่นแหละเพียงทางโลกเพียงแค่นี้เราก็ ต้องใช้สมาธิในจุดหนึ่งแต่ตามไม่จริงทางว่า สมาธิในจุดที่จะ ถอดถอนกิเลสภายในใจ อันนั้นต้องละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปอีก สงบเน่ง ในเมื่อสงบจิตใจสงบเน่งแล้ว นำมาพิจารณากันกรองไตรตรองเหตุและผล เมื่อกันกรองไตรตรองเหตุและผลนั้นเกิด แล้วว่าวิปัสสนา ถอดถอนกิเลสภายในจิตใจของเราได้ ในเมื่อจิตใจของเรา เข้าสู่ความสงบ หรือผ่านความสงบเนี่ย หลวงตาท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนกับไข่อยู่ในจานนะ จานก็คือจานไข่ก็คือไข่ แต่นี้ จานก็คือนั่นที่รองรับ แต่ไข่นั่นก็คือไข่ แต่หลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบ ไข่กับจานมันขยับกระเยื่อนไม่ได้ หลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบให้ชัดเจนขึ้นมาว่า ร่างกายเนี่ยเหมือนกับรถนะลูกหลานนะ ร่างกายเหมือนกับรถ แต่จิตใจนามธรรมเหมือนกับคนขับรถนะหลวงพ่อนะ แต่จะเปรียบเทียบกับหลวงตาที่ท่านพูดก็ว่า ไข่เหมือนกับคนขับรถ จานเหมือนกับรถนะ ลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะนั้นให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ เรื่องการภาวนานะ ในเมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วนะเราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่า กายกับใจใจกับกายเห็นได้ชัดเลยไม่ต้องถามใคร เมื่อจิตใจรวมถึงสงบถึงขนาดนั้นเราจะรู้ได้ว่า ตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญตัวไหนเกิดตัวไหนตายตัวไหนสูญตัวไหนเกิด เราจะไม่ต้องถามใครอีกเหมือนกัน เราจะรู้ได้ด้วยตนเองอีกต่างหากว่า ร่างกายเนี่ยรถนี่ต้องตายแน่ๆเอาไปเผาไฟทิ้งแน่ๆเอาไปเข้าพงหญ้าแน่ๆสมัยก่อน เขาไม่มีการขายเศษเหล็กใช่ไหมล่ะ เขาคนนั้นรถคันเก่าๆก็จับผลักเข้าไปในพงหญ้าทิ้งเลย ป่าช้ารถนะ แต่คนขับรถเนี่ยไม่ได้อยู่ในนั้นเนี่ยออกจากรถเนี่ย เพราะมันรถตายแล้วใช่ไหมล่ะจะไปอยู่ได้ยังไง คนก็ออกจากรถเนี่ย พอออกจากรถคนก็ไปหาซื้อรถคันใหม่ดิ ไปหารถคันใหม่อีกนั่นแหละ สรุปแล้วก็คือโซเฟอร์ออกจากรถ เนี่ยถ้าเราภาวนาจิตใจผ่านความสงบแล้วนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ พระเณรลูกหลานนะ แต่จะทำสงบทำยังไงก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำ บริกรรมพุทโธเนี่ยแหละเป็นหลัก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธที่ลมที่ปลายจมูกนั่นนะเมื่อจิตใจของเราไม่คิดไปทางอื่นไม่ปรุงไม่ฟุ้งไปทางอื่นใจนิ่งพอนิ่งแล้วนะ จะสงบเข้าไปเรื่อยเรื่อยๆจนนิ่งจริงๆจนเห็นได้ชัดว่ากายกับใจใจกับกาย ร่างกายเหมือนกับจาน ใจเหมือนกับไข่อยู่ในจานลักษณะอย่างนั้นนะ หลวงพ่อก็เปรียบเทียบว่า ร่างกายเหมือนกับรถ เหมือนกับรถ ใจเหมือนเป็นโซเฟอร์รถนะที่จะให้รถคันนี้ไปในที่ต่างๆได้ เวลาจะบีบแก ก็ได้จะให้มันหยุดก็ได้จะให้มันไปก็ได้ เวลามันให้บีบแกกันนะหลวงพ่อกำลังบีบแกอยู่เลยนะ แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนี่แหละแกของรถนะ โซเฟอร์มันอยู่ข้างในนะ <coughs> สั่งการอยู่นะ <coughs> เอาได้ยินใครมา โอ้ นายกอบต.บ้านตาดมาตัวนี้ เอา มาหลายคนหมดแล้วนี่นายก เอาอาหารมา อันไหนที่จะเอาเข้ามาประเคนลูกหลาน เอาเข้ามากับประเคนก็ได้มาทีหลังมาซาแท้แม่บ้านตาด กับหน้าคำนวณคืบเดียวหนึ่งไหมอยู่บกกงบกไก่ยังวะ เขาว่ามือนี่สิฮ้อนในนายก มือนี่สิฮ้อนว่าท่านก็ว่าชนฮอดวันที่29วันที่19วันที่17ถึงวันที่19เฮาบ่เชื่อหรอกว่า เพราะเคยต้มมาเทื่อนึงแล้ววะ เมื่อในออกมามันหนาวเลยไหม เข้าก่อนว่าฝนสิมาได้ว่าท่านพายุโซนร้อน เอาไปแห่งกันเลยนะ เอา พายุโซนร้อนจะเข้ามาวันที่11ถึงวันที่13มันเลยมิดจอยลอยบ่มีหดขี้ฟ้า หลวงปู่สิงห์ทองบอกว่าไปหาเสือมันปากเล็กปากขัง ปากเล็กปากขังคือปากวิทยุมันออกไป หลวงปู่สิงห์ทองว่า ข้าว่าฝนสิมาบนนั้นฝนสิมาบนนี้ หลวงปู่สิงห์ทองไปเจ้าหาเสือมันปากเล็กปากขังมัน ขนาดปากค้นบอกแท้ๆยังเชื่อบ่ได้ หลวงปู่สิงห์ทองว่า อันนี้เขาบอกว่าในสิฮ้อนเด้แต่มือเศร้าโอ้หนาว ออกมาจากกุฏิโอ้จะได้หาผ้าห่มมันไป มันสิฮ้อนอยู่บ่ยามมื้อเว้นค่อยๆบ่นะลูกหลานนะ 2-3 มื้อหูจักแล้วฮ้อนบ่ฮ้อนวะ เอารับพรนำมาเนี่ยนะ คันหลวงพ่อเทศอีก2กันหลวงพ่อจะบ่ได้สันจังหันแล้วหมดนะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปาวาสิโต สัพพะเว รามาติ
กันโต
เนมบุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากะโตเอปัสสนานังอากังธัมมังวิจารณตัง อาเกมบุเทปัสสนานังดากินเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรากุปัสสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อากัสสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจ้าวันโนจายยาโสกิติสุขังบลัง อากาสาดาตาเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวา อากาปัต ปโมดติติภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต